ไอ้เมาเมาจังเห็นเมียอยู่บ้านเพิ่นบ่ด่าสิครับ
บ่ได้หรอกมันลืมหมดแล้ว
เมียจะได้ไม่สิลืมไว้ปานนั้น
ลืมไม่บ่ไหวลืมหอดซื้อผัวเลยเว้ยมึง
เชื่อกันแบบใดจะได้คำว่าเมียลืมซื้อผัว
เอากันปีแรกก็เอื้นกันม้วนม้วนเลย
เขาเอิ้นมาจังไหนครับ
พี่ไฟจ้าพี่ไฟจ้า
เท่าไม่ป่ามัน
อืม ปีที่สองพี่เสียเลียจะไฟไฟไฟ
ประหยัดเวลาครับสะดวกกับการเอิ้น
อืมปีที่สามเสียมือ
เขาเอิ้นว่าจังไหนปะ
บักปอบเอ้ย ขนาดอุ้มลูกขึ้นมาหยอกมันยังลืม
เขาหยอกว่าจังไหน
อุ้มลูกขึ้นมาปั๊บ
เออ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 
ลูกหมาเอ้ย
อ่า เขาคือว่าว่าลูกไฟ
มันสิเรียกกันกับหมาเลยโว้
โอ้
ดีจนไปลืมพ่อลืมแม่ลืมปู่ลืมย่าเลย
มันดีแล้วจะได้เขาว่าเขาบ่ลืมปูลืมยา
โอ้เพียดกันยังไงมันก็เอื้นหาอยู่เนาะ
อืมเขาเอิ้นว่าจังไหนล่ะ
โคตรแม่มึงเอ้ย
มาเมิด
โคตรพ่อมึงนั่นมาเบิดขนาดนอนอยู่ในหลุมยังสะดุ้งอยู่
โอ้ โอ้ยเพราะว่าป๋าซะนะอบตไหม
โอ้ก็ก็ป้าด้วยล่ะ
ป๋าเมียนี่นะ
เฮ้ยคอยที่ไปเงือดหยังผู้หญิงกันนี่วะ
โอ้
ผู้หญิงเปรียบเหมือนกาแฟ
ครับ
ไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไปแคร์มันทำไม
นี่ ผมจับมือหน่อยครับโอ้ยคำนี้จังไหนมาคมให้คมขาดแท้
คมก็นี่ก็มี
ว่าจังไหนครับ
มิดโกน
มี
ติวไม่ไพ่กะคม
บอกบอกเอาเอามือป๋าเมียเป็นยังไงมาฟังหน่อย
เมามาจะประชุมเลย
เออเมาเหล้าพี่พร้อม
ไงยำเลย
อ๋อ
ห้องดาเลย
อ๋อหน้าบ้านเลยปะ
เฮ้ย
เออโอ้
เอาจะเนี่ยกับกูแท้เมียเลย
ว้าห้องดาเมีย
มึงปากับกูไหม
ได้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  อันง่วงมีง่วงหาอย่าง
โอ้ปัญหามันลอยหลังเลยนะ
เขาอยู่ทั้งเฮือน
เออ
เออ
ป้ามันนี่เอามือเอามือละแปดก็ได้เลยเมีย
โอ้คนเงินหลายพี่น้องแต่งมือไหนกันได้
โอ้คนมันหน้าตาดี
โอ้ยจะว่าดีเถอะคอยเบิ่งคักๆก็ว่ามันเห็ดเผิงเน่า
โอ้ เมื่อพระท่านโดนเลยเสียงเปิดประตูปอกแรกมา
เออเมียแล้วก็อดบ่ได้แล้วก็ใจหาย
เฮ้ยตีนข่อยก็ไว้กันเลย
ร่างแกผู้ยิ่งไงพี่น้องเตะเลยจีครับ
เลียนเลย มันไหนไม่ยุติเอ็ดขันลงเสียเดียวเฉลี่ยพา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  ตั้งรักได้อยู่ที่
เพื่อนคนยานเมีย
เขาบอกเคยยานเจ้าเทียเนี่ย
ไม่ไปตั้งรักไก่หอดชี้เงี้ย
ยานมีดอยู่ในมือ
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดตรงนี้